สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ 1-30 มิถุนายน 2568 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีมิถุน มิถุนเกิดตั้งแต่ 15 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมธาตุลมปลายธาตุมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเกิด ราศีดูได้ลัคนาดูได้ดวงโดยรวมสลับกันได้ด้วยนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติของไพ่โดยรวมนะ อ่ะคุณมิถุนช่วงนี้ดวงความรักของคุณเป็นอย่างไร ขอดูพลังงานของคุณหน่อย ความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหารักสามเศร้ารักไม่เข้าใจกันนะคะ Eight of Swords The Magician Knight of Wands Page of Swords และ The Emperor อ่ะช่วงนี้มิถุนนะคะมีเรื่องราวของการได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้เริ่มต้นงานใหม่ก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาที่วุ่นวายที่มันยากมากกว่าจะยืนอยู่ได้ในจุดนี้นะคะพยายามฝ่าฟันต่อสู้แต่ก็ ลุกขึ้นมายืนได้ในพื้นที่ของตัวเองนะคะอาจจะเจ็บเรื่องอะไรมา บอบช้ำจากเรื่องอะไรมาแต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะเป็นคนเฉลียวฉลาดแล้วก็บอกตัวเองนะคะให้กำลังใจตัวเองลุกขึ้นมายืนหยัดได้อีกครั้งจากที่นอนแน่นิ่งไปนะคะตอนนี้ลุกขึ้นมายืนได้ในมุมของตัวเอง ได้ระยะหนึ่งแล้วแล้วก็บอกตัวเองว่าฉันต้องสู้ฉันจะต้องเดินหน้าต่อแล้วก็อยู่ด้วยความเข้มแข็งของตัวเองนะคะมีอีโก้มากขึ้นมีความเข้มแข็งมีความเด็ดเดี่ยวมากขึ้นนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอยู่นิ่งๆในที่ของฉันแบบสง่าผ่าเผยในมุมของตัวเองเนาะประมาณนั้นนะคะขอดูพลังงานของคนรักที่มีประเด็นกับคุณตอนนี้เป็นอย่างไร เฉพาะคนที่มีประเด็นเป็นปัญหานะคะเรื่องราวความรักเนาะ8 เหรียญ5 เหรียญ7 ไม้2 ถ้วย และ The Fool เรื่องราวคนของคุณในเรื่องราวของความรักตอนนี้เขาพยายามที่จะเยียวยาใจตัวเองในเรื่องราวของความรักพยายามที่จะอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นแล้วก็เข้มแข็งขึ้นมาเขาอาจจะรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขากระทำลงไปแล้วเขามาคิดได้ตอนนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่ฉันรู้สึกแย่มากๆในสิ่งที่ฉันได้ทำลงไปกว่าจะมารู้สึกตัวอีกทีก็เหมือนคนรักเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สนใจแล้วก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าฉันรู้สึกแย่มากๆในเวลานั้นที่ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เขาจะหันกลับมาอีกทีอ่ะเหมือนเขาไม่สนใจฉันแล้ว แล้วก็เขาก็พยายามที่จะเยียวยาใจตัวเองให้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับเรื่องราวของการใช้ชีวิตเหมือนกันกับคุณมิถุนเลยนะคะพยายามลุกขึ้นมาแต่ใจเขายังมีความรู้สึกยังห่วงหาอาทรความรักนี้อยู่นะคะ แต่ก็รู้สึกผิดแหละแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเพราะความรักมันเหมือนมันแบบต่างฝ่ายต่างนิ่งเฉยกันไปแล้วอะนะคะในความสัมพันธ์เนาะแต่ก็ยังรักกันอยู่ขอดูพลังงานที่ผ่านมาของคุณทั้งคู่หน่อย สามไม้ The Death ห้าไม้10เหรียญ แล้วก็ Page of Pentacles เรื่องราวของคุณทั้งคู่ที่ผ่านมาเป็นเรื่องราวจริงๆก็เป็นความสุขดีในครอบครัวที่เป็นเรื่องราวของ ความเติมเต็มบริบูรณ์ในเรื่องราวของความรักครอบครัวเอาใจใส่ดูแล take care กันมาอย่างดีแต่วันใดเขาเรียกว่ามีวันใดวันหนึ่งเกิดขึ้นที่มีใครคนใดคนหนึ่งไปเอาคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นสามไม้เป็นสามคนเรื่องราวเกิดขึ้นจับปลาสองมือ มีเกณฑ์จบในความสัมพันธ์ไปชั่วคราวระยะหนึ่งในความสัมพันธ์ ในเรื่องราวของคนสามคนแต่การจบนั้นมันไม่ได้จบเลยมันจบแค่ชั่วคราวระยะหนึ่งแล้วมันก็เกิดขึ้นมาอีกแล้วก็มีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นแล้วมีการแย่งชิงเพื่อให้ได้มาเกิดขึ้นด้วยในเรื่องราวของความสัมพันธ์ก็เลยทำให้ปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นในเรื่องราวของชีวิตคู่ของคุณทั้งคู่นะคะทีนี้ขอดูมิถุนถ้าพูดได้บอกได้มิถุนจะบอกคนรักที่มีประเด็นอยู่ตอนนี้ว่าอะไร8ดาบ The Sun King of Swords 10ไม้ Queen of Cup เขาถ้ามิถุนบอกได้จะบอกว่าฉันรู้สึกมันอึดอัดกับเรื่องนี้มานานพอสมควร จริงๆถ้าไม่ติดเรื่องลูกบางคนมีลูกด้วยกันบางคนก็มีลูกลูกก็คือเป็นมนุษย์จริงๆบางคนก็มีลูกอาจจะเป็นหมาแมวที่เลี้ยงดูด้วยกันนะคะถ้าไม่ติดเรื่องราวของเด็กๆฉันก็คงจะไม่ทนจนขนาดนี้แต่ณเวลานี้ฉันพยายามเยียวยารักษาใจของฉันขึ้นมา ดีขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็รู้สึกว่าปัญหาที่ผ่านมามันหนักมากๆแล้วตัวฉันเองก็ผ่านมันมาได้แล้วและฉันก็ไม่ได้อยากที่จะกลับไปอยู่ในจุดของความรู้สึกหนักและเหนื่อยตรงนั้นอีก อย่าเข้ามาทำให้ฉันรู้สึกคิดมากหรือกังวลถามว่ารักไหมรักอ่ะมันก็คือส่วนรักแต่ส่วนของความเข้มแข็งในจิตใจที่ถูกกระทำจนรู้สึกบอบช้ำมันก็มี ก็เลยทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันอยู่ได้เยียวยาใจฉันเองและเข้มแข็งขึ้นมาได้แล้วอย่าเอาเรื่องของความอึดอัดหรือว่าปัญหาใดๆเข้ามาทำให้ฉันรู้สึกแย่อีกเลยนะคะอันนี้มิถุนฝากบอกคนรักที่เขาเข้ามาส่องนะถ้าพูดได้บอกได้จะบอกประมาณนี้อันนี้เป็นไพ่โดยรวมนะคะอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านแต่มันคือไพ่โดยรวมนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ต่างหากมาดูส่วนตัวกันนะ ขอดู ถ้าคนรักของคุณมิถุนพูดได้บอกได้จะบอกว่าอะไร Nine ไม่ใช่ The Hierophant Knight of Swords 10ถ้วย Eight of Wands แล้วก็ King of Pentacles ถ้าเขาบอกได้เขาก็จะบอกว่าอย่าเพิ่ง ตัดสินใจ เด็ดขาด ขนาดนั้น ตัวฉันเองพยายามจะแก้ไข แล้วก็ ปรับปรุง มาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้ไหม นะคะเหมือนกับขอโอกาสแก้ตัวเริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้ไหมฉันเข้าใจว่าสิ่งที่ฉันทำมันเลวร้ายแล้วก็แย่มากๆทำผิดศีลธรรมหรือทำอะไรไม่ถูกต้องมันทำให้เธอรู้สึกแย่มากๆรู้สึก เธออาจจะไม่เชื่อถือคำพูดของฉันหรือว่าเธออาจจะไม่เชื่อถือในการกระทำของฉันเลย แต่ฉันขอเวลาอีกสักครั้งได้ไหมเพื่อที่จะแก้ไขให้คุณเห็นว่าฉันทำได้ฉันจะพยายามทำและจะทำให้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งเหมือนก็ขอโอกาสขอความไว้เนื้อเชื่อใจนั่นแหละนะคะอยากให้คุณให้โอกาสเขาอีกทีเนาะเพื่อที่จะเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง แต่ไพ่ก็เป็นอัศวินดาบซึ่งความเชื่อมั่นหรือความเชื่อถือตรงนั้นก็ไม่ได้ 100% ที่จะทำได้แต่ว่าก็อยากจะลองดูอีกครั้งพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะความหมายของเขานะ ทีนี้เรื่องราวของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไป6เหรียญ The High Priestess Knight of Cups Eight of Cups และ9ถ้วย เรื่องราวคุณทั้งคู่อ่ะมันเป็นความรักที่แบบ มันเป็นการแบ่งปันในเรื่องราวของความรักซ่อนแอบ มีความซ่อนแอบเข้ามาก็ยังแอบคำว่าแอบอ่ะ ถึงจะบอกว่าไม่ฉันไม่ทำฉันเลิกแล้วแต่แอบมันก็ยังมีอ่ะคำว่าแอบเนาะมันก็ยังมีอยู่ ก็ การกลับมาก็ไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเขาอาจจะขอกลับมาก่อนอ่ะแล้วก็ค่อยๆเคลียร์พลังงานตรงนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะออกได้จริงๆแต่ถ้าจะรอให้ออกได้จริงๆก็กลัวว่าคุณจะไม่ให้โอกาสหรือจะไม่รอแล้วไงก็เลยแบบขอกลับมาก่อนมาเคลียร์ก่อนมาอยู่ก่อนกลับมาก่อนตรงนี้ฉันจะเลิกให้ได้บางคนน่ะพฤติกรรมอาจเลิกได้แต่ใจมันยังไม่ได้ออกได้จริงๆฉะนั้นให้โอกาสกันและกันนะคะอาจารย์เชื่อว่าถ้าให้โอกาสกันคุณสองคนกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ดีเพราะว่าบางคนมันเป็นประสบการณ์ของชีวิตที่เขารู้สึกมันเสียแล้วมันแย่มากๆเขาจะไม่กลับไปทำตรงนั้นอีกนะคะให้โอกาสกันและกันอีกครั้งแต่การที่คุณสองคนจะกลับมาหากันอีกครั้งเนี่ย การได้อยู่แยกกันอยู่ในคนละมุมมุมใครมุมมันน่ะจนทำให้มองเห็นว่าถ้าเราไม่มีกันและกันเรายังต้องการกันและกันมากน้อยแค่ไหนถ้า อยู่ใครอยู่มันแล้วมันเป็นความสุขสบายดีก็อาจจะไม่อยากกลับมา แต่ว่าถ้าแยกกันอยู่แล้วรู้สึกมันทรมานยังอยากมาหากันอยู่ยังคิดถึงกันอยู่นั่นคือคุณยังไม่หมดวาระบุญกรรมจากกันยังต้องได้มาเจอและพูดคุยหรือเคลียร์พลังงานกันอยู่นะคะฉะนั้น มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งในความสัมพันธ์แต่จะไปต่อได้นานแค่ไหนอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้คือเรื่องราวของคุณมิถุนในช่วงนี้ถ้าใครต้องการให้คนรักกลับมาทักหาอาจารย์ได้นะคะอาจารย์มีวิธีช่วยวิธีช่วยมีในหลายรูปแบบนะคะถ้าใครจะคอมเมนต์ในเรื่องราวของการดูดวงในเรื่องราวของการช่วยเหลือ ในเรื่องราวของคนรักกลับมาดูก่อนค่อยคอมเมนต์นะคะเพราะบางคนก็คอมเมนต์แย่มากอาจารย์เสียใจเลยนะแต่ก็อย่างว่านานาจิตตังนะคะบางคนแก้ง่ายๆเลย แค่นิดเดียวเพราะว่าเส้นผมบางภูเขามันมองไม่เห็นเพราะความรักมันบังตามันไม่เห็นปัญหาแต่บางคนอาจจะแก้ยากหน่อยแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีวิธีเลยฉะนั้นถ้าอยากจะรู้วิธีแก้ปัญหาในแต่ละเคสแต่ละคนอยากรู้เรื่องราวของการแก้ยังไงก็ทักหาอาจารย์ได้ในการดูดวงส่วนตัวนะคะดูดวงส่วนตัวโปรโมชั่นกลางวัน299 บาท มีเวลาดูดวง 40 นาทีโทรคุยทาง LINE ไม่ได้เปิดวิดีโอคอลใครสะดวกช่วงไหนเวลาไหนทักหาอาจารย์ได้นะแต่ถ้ากลางคืน 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่าครูคิวดึกแล้วนะคะมีโปรโมชั่นแค่กลางวันเท่านั้นสะดวกก็ทักหาอาจารย์แอดไลน์เบอร์โทรนะคะ 0884531019 0884531019 แอดไลน์เบอร์โทรมานะคะสะดวกเวลาไหนทักมาเนาะขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในช่องขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ